ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้นะครับผมทางช่อง São Paulo ของเรานั้นก็ยังคงเกาะติดกับทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอยู่นะครับผมโดยหลังจากที่เดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลชาวญี่ปุ่นแล้วก็แฟนบอลชาวไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นกันเป็นอย่างดีเลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมี FC กันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวให้ความสนใจกับทีมชาติไทยชุดนี้กันเป็นอย่างมากเลยครับมาร่วมชมการฝึกซ้อมของทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับโดยมีกลุ่มแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนั้นได้ทำป้ายขนาดใหญ่มาให้กำลังใจมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับผมยังมีการตะโกนเรียกชื่อนักเตะไทยกันอย่างแม่นยำกันเลยทีเดียวเป็นอะไรที่น่าฟูใจสำหรับนักเตะทีมชาติไทยของเรากันจริงๆนะครับผมโดยมาซาทาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับก็นำนักเตะลงฝึกซ้อมกันในช่วงบ่ายของประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมานี้นะครับโดยแม้ว่าแดดนั้นจะค่อนข้างรุนแรงมากแต่ว่าสภาพอากาศนั้นนะครับผมยังคงเย็นเจี๊ยบไปสุดขั้วหัวใจนะครับและในขณะเดียวกันนะครับผมมาซาทาดะอิชิอินะครับก็ได้ตัดสินใจเลือกเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันให้เป็นกัปตันทีมชาติไทยในเกมที่อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่าเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับผมถือเป็นกัปตันทีมคนแรกในยุคของมาซาทาดะอิชิอิเลยก็ว่าได้นะครับผมแม่ก็รู้มือกันอยู่ตั้งแต่สมัยอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับผมและสำหรับนักเตะอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าเก้งสันติภาพจันทร์หง่อมนะครับผมแบ็คขวาทีมชาติไทยของเราที่ห่างหายจากสารบบทีมชาติไทยเป็นนานพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมเจ้าตัวได้หวนกลับสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วละครับผมและเจ้าตัวนะครับผมได้กล่าวก่อนการฝึกซ้อมในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานี้ว่าก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับผมที่ได้กลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตัวผมนั้นห่างหายไปประมาณ 2 ปี ซึ่งแน่นอนผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับผมส่วนตัวผมมองว่าต้องทำผลงานให้ดีกว่าเดิมมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจสำหรับมาซาทาดะอิชิอินั้นเป็นโค้ชที่ใส่ใจรายละเอียดใส่ใจแท็กติกรวมไปถึงใส่ใจตัวบุคคลเป็นอย่างมากซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับผมเกมกับญี่ปุ่นแน่นอนว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีเอามากๆศักยภาพแล้วก็นักเตะระดับโลกเนี่ยเต็มทีมไปหมดผมก็จะทำเต็มที่ที่สุดมุ่งมั่นจริงจังเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกท่านสุดท้ายก็อยากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยนั้นให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันด้วยนะครับก็นี่แหละครับผมคือคำสัมภาษณ์คำกล่าวก่อนการฝึกซ้อมที่เจ้าเก้งสันติภาพจันทร์หอมนะครับผมเผยความในใจออกมานะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นหวนกลับสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยนะฮะก็จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่1มกรานะครับผมเวลาเที่ยงตรงเป๊ะๆเลยนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับผมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับผมเปิดหน้าจอรอได้เลยครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะฮะทางช่อง São Paulo ของเราก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ